เราจะมาดูนะคะวิธีการต่อตัวจอของ Isuzu เพื่อให้สามารถใช้กล่อง Android ได้นะคะ ซึ่งก็จะมีเป็นชุดสาย Y แบบนี้นะคะ ก็คืออตัวสาย Y เนี่ยจะเสียบเข้ากับเครื่องเสียงรถยนต์นะคะ แล้วก็เราจะเอาสายของกล่อง Android อะค่ะ มาเสียบกับสาย Y อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งวิธีการก็คือเราจะเราจะมีขายเป็นชุดสาย Y ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นสาย Y แล้วก็ตัวเสียบกับช่องเสียบบุหรี่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาชุดด้านหนึ่งของสาย Y อะค่ะ มาเสียบกับไฟที่หล่อเลี้ยงกับทางนี้ จะเสียบหัวบนหรือหัวล่างก็ได้นะคะ เพราะว่ากำลังไฟพออยู่แล้วนะคะ ก็สาย Y เนี่ยก็เราก็เสียบไว้อย่างนี้แล้วก็เอาสายของ Android นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น บี จี เจ็ดสองศูนย์ Pro นะคะ แล้วก็ตัว บี จี หกสองสองห้า หรือว่ารุ่นใหม่ๆของเราที่กำลังจะออกเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะเสียบสายที่เป็น ยู เอส บี เข้าไปนะคะ ซึ่งปกติถ้าไม่มีชุดสาย Y แบบนี้ค่ะ มันจะเสียบไม่ขึ้น ไฟเข้าไปที่กล่องเสร็จแล้วเนี่ย กล่องก็จะแปลงสัญญาณให้ตัว Isuzu อะค่ะ เป็น Android ตัวหนึ่ง เมื่อสัญญาณมาแล้วนะคะ เขาก็จะแปลงหน้าจอแบบนี้เลย ก็เป็นหน้าจอแบบนี้ เราก็จะกดจบตรงนี้ก็ได้ หรือว่าไปที่หน้าแรกเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ซึ่งการตั้งค่าการหน้าแรกก็คือเนี่ยก็จะเป็นจอแบบนี้เลยนะคะ จะดาวน์โหลดตัวแอปผ่าน Play Store ก็ได้นะคะ แล้วก็ล็อกอินเป็น Google ของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่มในการกลับไปหรืออะไรเงี้ยค่ะ ส่วนวิธีการที่จะเล่นสองจอนะคะ เราก็ไปที่แอปตัวใดตัวหนึ่งก่อน สมมุติว่าเราอยากจะดู map ในการขึ้นรถนะคะ ก็คือสมมุติเราจะไปที่นี้นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนให้เขาดูสองจอได้นะคะก็คือกดตัวนี้ แล้วก็อยากจะดู YouTube ไปด้วยนะคะ เราก็กดเลือกเป็น YouTube อีกหน้าหนึ่งอ่ะมันก็จะทำงานสองจอแบบนี้ได้เลยนะคะ เราจะดูดนตรีสดอ่ะสมมติก็ได้เหมือนกันนะคะ เหมือนกันนะคะก็คือถ้าเป็นกล่องตัวนี้ตัว บี จี หกสองสองห้า นะคะ ก็เราสามารถที่จะใช้ชุดสาย Y เดียวกันเนี่ยแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เสียบตัวกล่องเข้าไป เมื่อเราเสียบกล่องเข้าไปเนี่ยก็จะเดี๋ยวจะล่องรอไฟแป๊บหนึ่งนะคะ CarPlay สตาร์ทตัวเรียบร้อยเขาก็จะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ มีวิธีการคล้ายๆกันถ้ากล่องหน้าจอเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาก็จะ calibrate หน้าจอก่อนว่าหน้าจอเรากว้างขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเราจะดู YouTube ไปด้วย ดู Map ไปด้วยนะคะ ก็กดที่ตัวนี้ตัวกลมๆ อันนี้เราไม่ได้ต่อเน็ตนะคะ ก็จะ search หาอยู่ ซึ่งตอนนี้จะมีเอ่อ YouTube นะคะ ถ้าเราอยากจะอ่ะเปิดอีกอันนึงเป็นการตั้งค่ากันนะ มันก็จะแบ่งหน้าจอสองหน้าจอแบบนี้นะคะ ส่วนตัวอันนี้เราไม่ได้ต่อเน็ต มันก็จะยังเล่นไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราใส่ซิมหรือว่าต่อ Wi-Fi แล้วก็จะได้สองจอเหมือนกันนะคะ